ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ที่สองในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านี้นะครับ อิสยาห์ก็ยัง พูดเสียงดังให้พวกเราได้ยินอยู่ในช่วงนี้ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้กอบกู้ของท่าน พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ของอิสราเอลตรัสไว้ดังนี้ เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เราสั่งสอนท่านเพื่อประโยชน์ของท่าน นำท่านไปในทางที่ท่านต้องเดิน ถ้าท่านตั้งใจฟังบทบัญญัติของเรา ความเจริญรุ่งเรืองของท่านคงจะเป็นเหมือนแม่น้ำความชอบธรรมของท่านคงจะเป็นเหมือนคลื่นทะเล ลูกหลานของท่านจะมีจำนวนมากมายเหมือนทราย เชื้อสายของท่านจะเป็นเหมือนเมล็ดทรายชื่อของเขาจะไม่ถูกตัด และไม่ถูกลบออกไปต่อหน้าต่อตาเราเลย พี่น้องครับ เมื่อพระเป็นเจ้าตรัสอย่างนี้เราก็ฟังหน่อย ว่าเมื่อพระองค์สั่งสอนเราเพื่อประโยชน์ของเรา พระองค์นำเราไปในทางที่ต้องเดิน ทุกๆวันแต่เราจะฟังหรือเปล่าเราจะได้ยินหรือเปล่า แต่ถ้าเราตั้งใจฟังบทบัญญัติของพระองค์ สิ่งที่ได้มาก็คือหนึ่งความเจริญรุ่งเรือง ของเราในครอบครัวนั้นก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำสองความชอบธรรมของเรานั้น ก็จะเป็นเหมือนคลื่นทะเลคือมีเยอะไหลมาตลอด อันที่สามก็คือลูกหลานของเราก็จะมีจำนวนมากมาย เอไอตัวนี้ เป็นพระพรที่คนสมัยใหม่เนี่ย รู้สึกจะ ไม่พอใจเท่าไหร่พูดถึงตัวนี้หรือรู้สึกเฉยๆ เพราะหลายครอบครัวนั้นต้องการลูกหนึ่งคนหรือสองคน พี่น้อง ในยุโรปตอนนี้กำลังเป็นประเทศเขาเรียกว่าทะเลทรายหรือว่าป่าช้า เพราะ การที่ต้องการมีลูกน้อยเนี่ยแหละครับ ปัญหาที่ตามมามากมายเหลือเกิน ปัญหาด้านสังคมก็คือ เงินทองที่จะช่วยคนชราก็ไม่มีเพราะไม่มีคนหนุ่มสาวทำงาน เรื่องอื่นๆในครอบครัวก็ต่างคนต่างอยู่ และหลายครั้ง ก็จะพบคนชราตายคนเดียวเพราะว่าลูกหลานไม่ได้ดูแลหรือไม่มีลูกหลาน อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำให้ตัวเองนั้น ลำบากแน่นอนครับ ฉะนั้นที่บอกว่าลูกหลานของท่านจะมีจำนวนมากเนี่ยเราควรจะคิดเหมือนกันว่าแต่ละครอบครัวนั้นพอได้ขอแล้วว่าคริสตังเนี่ยเราจะต้องเป็นตัวอย่างแก่สังคม ว่า เราเชื่อในพระเป็นเจ้าเชื่อในพระญาณสอดส่องของพระองค์ว่าพระองค์จะเลี้ยงดูครอบครัวของเรา ถ้าหากเรามีใจกว้างกับพระองค์ ถ้าเรามีลูกสักสามสี่ห้าคน ครอบครัวของเราแม้จะลำบากในตอนต้นๆ แต่ตอนหลังมาเด็กก็โตขึ้นมาเขาก็มีความสุขมีความยินดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และเขาก็จะสานต่องานของครอบครัวและจะเป็นผู้ที่จะไปประกาศข่าวดีของพระเป็นเจ้าให้คนอื่น ทำไมเราไม่กล้าที่จะมีลูกหลายคนบอกว่าสังคมเขาบอกว่าอย่างนั้นประเทศชาติว่าอย่างนั้นและยังมีการบอกอีกว่ามีลูกมากแก่เร็วไม่จริงอ่ะพี่น้องไม่จริง ถ้าเราเก่งกว่าพระเป็นเจ้าก็ลองดู ลองดูว่า ใน ระยะยาวเนี่ย มีใครชนะกันแน่จะเป็นพระเป็นเจ้าหรือเรา เราจะมา ในบั้นปลายชีวิตของเราแล้วตอนนั้นเราจะเสียใจ ที่บอกว่าเรามีลูกน้อยเกินไป บางคนก็เสียใจ ที่ลูกมีน้อยแล้วก็ยังมาตายในช่วงที่ กำลังจะน่ารักหรือกำลังจะต้องพึ่งพิงเขาเนี่ย ดังนั้นในเรื่องนี้พวกเราก็คงจะต้อง ต้องพูดกันแล้วล่ะว่า พ่อแม่ มีใจกว้างอย่างไรลูกก็จะเป็นอย่างนั้นพ่อแม่เป็นคนดีลูกก็จะเป็นคนดีด้วย ใน สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครั้งหนึ่งก็มี คนหนึ่งที่เป็นพ่อของเด็กคนหนึ่งอายุสี่ขวบ แล้ววันหนึ่งเขาก็ฝันว่า ลูกของเขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนั้นฝันขึ้นมาว่าลูกเป็นหนุ่มแล้วกำลังเดินลงไปในในทางและทางนั้นสักพักหนึ่งก็จะมีทางแห่งความมืดเข้ามาปกคลุม แล้วก็หายลับไปกับ สายหมอก ขณะที่เขากำลังจะหายลับไปนั้นเขาบอกกับพ่อเขาว่าคุณพ่อครับ คุณพ่อไม่เคยสอนทางที่ถูกต้องให้ลูกเลย เพราะฉะนั้น พ่อก็ตื่นขึ้นมาตกกระจาย ตกกระจาย นอนไม่หลับก็เลยปลุกภรรยาขึ้นมาแล้วบอกนี่เธอ ฉันนั้นฝันเห็นลูกเนี่ย มันโตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเดินไปอย่างนั้นแล้วก็หายไปพร้อมกับเสียงเตือนเราด้วยว่า พ่อพ่อไม่เคยสอนลูก ให้เดินทางที่ถูกต้องเลย ฉะนั้น ทั้งสองคนก็พูดกัน ว่าต่อไปนี้ หนทางที่เรา ชี้ไม่ถูกเป็นหนทางที่ไม่ดี เป็นความมืดที่เรานำมาให้แก่ลูกเนี่ยเราจะต้องเลิก ก็ไม่รู้ว่าเขามีอาชีพการงานอะไรหรือทำอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่ความฝันในวันนั้นทำให้เขาต้อง กับภรรยาต้องคุกเข่าลงแล้วก็สวดภาวนาอุทิศให้แก่ลูกของเขาที่อายุสี่ขวบ แล้วก็ได้ตั้งใจไว้ว่า เราทั้งสองคนจะสอนทางที่ถูกต้องให้ลูก นี่แหละครับ ถ้าหากว่า เป็นเราจะเป็นยังไงครับ ถ้าลูกของเรา เดินทางในทางที่ไม่ถูกเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนพาไป ชี้ทางให้ หลายครั้งนะผลไม้หล่นไม่ไกลต้นพี่น้องก็รู้อยู่ พ่อแม่เป็นยังไงลูกก็จะเป็นอย่างนั้น เราจึงต้อง ไม่ใช่แต่ ปัดฝุ่นเข้าไปในในพรมเพื่อไม่ให้ลูกเห็นนะครับ แต่เราจะต้องเดินเป็นแบบอย่างให้เขาจริงๆบรรดาเด็กๆนั้นก็จะ เป็นคนดี โดยที่ จะฟังเสียงของคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาไม่ได้หรอก แต่ว่า พวกเขาก็จะไม่ ไม่พลาดที่จะเห็นความผิดบกพร่องของพ่อแม่นะครับ บางทีพ่อแม่สอนเป็นพันคำหมื่นคำแต่ว่าสิ่งที่ทำหนึ่งหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะเด็กก็รู้ทันทีว่า พ่อแม่ของตัวเองไม่ได้ดีอย่างที่พูด ฉะนั้นในเรื่องนี้เราจึงต้องหันมาหาความจริงแล้วก็บอกกับพระบิดาเจ้าว่า เราจะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้จากนักบุญมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบหกถึงสิบเก้านั้น พระเยซูเจ้าก็พูดถึงคนสมัยของพระองค์นั้นจะเป็นยังไง และพ่อก็คิดว่าเหมือนของเราสมัยของเราด้วยนะครับเหมือนกันเลย เขาเป็นเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่ตามลานสาธารณะร้องบอกเพื่อนๆว่าพวกเราเป่าขลุ่ยพวกเจ้าก็ไม่เต้นรำพวกเราร้องเพลงเศร้าโศกพวกเจ้าก็ไม่รำไห้ เมื่อท่านยวงมาไม่กินไม่ดื่มท่านก็บอกเอ้นี่ผีสิง เมื่อพระเยซูเจ้ามาอยู่กับคนบาปนี่ก็บอกเออนี่อยู่กับคนภาษีกับคนบาป ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยคงไม่พอใจอะไรสักอย่างถ้าหากว่าเขาไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตจริงๆแล้วก็ได้ผลประโยชน์จาก คำยกยอปอปั้นหรือว่าผลประโยชน์จากการที่เขาดำรงชีวิต ใน โรงพิมพ์แห่งหนึ่งที่เป็น นิตยสารที่ ที่ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็บอกว่า ในในในนโยบายของทางบริษัทก็บอกว่า ถ้าหาก ท่านซื้อหนังสือนี้ไปแล้วท่านบอกรับเป็นสมาชิกหนังสือนี้ไปแล้ว ถ้าหากท่านไม่พอใจ ท่านก็สามารถที่ส่งกลับคืนมาให้เราและเราก็จะส่งเงินคืนให้ท่าน คราวนี้ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมีมีผู้ชายคนหนึ่งแหม เขา หัวหมอเหลือเกิน เขาเลยเขียนจดหมายไปหา นิตยสารฉบับนี้บอกว่าเอ๊ะในนโยบายของท่านบอกว่าถ้าไม่พอใจก็จะส่งเงินคืนมาให้ บัดนี้เวลาผ่านไปหนึ่งปีแล้วผมก็จะขอเงินคืนเพราะว่าผมไม่พอใจ เล่นเอาขี้โกงอ่ะคือแทนที่จะ ตรงไปตรงมาก็ เล่นแง่เล่นมุมอย่างนี้แหละ และเพื่อไม่ให้ เป็นการรบกวนท่านเกินไปก็ขอให้ผมได้รับปีที่สองก็แล้วกัน นี่เห็นไหมครับ บอกว่าปีแรกอ่านไม่พอใจจะจะขอเงินคืนแต่เนื่องจากว่าการส่งเงินคืนนั้นอาจจะลำบากจึงขอรับเป็นปีที่สองไปเลย นี่ก็คือคนขี้โกง สมัยนี้คนขี้โกงก็ไม่น้อยกว่าสมัยของพระเยซูเจ้าหรอกครับ เพราะจิตใจของมนุษย์ถ้าไม่ได้รับการปรับปรุงก็มันก็เหมือนเดิม ปีศาจมันก็แรงด้วย และมันก็จะสอนเราว่าเดินตามปีศาจนั้นน่ะมันจะมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ อย่างที่พระเยซูเจ้าบอกเออลูกของผีเนี่ยนะลูกของความมืดเนี่ยมันเก่งในทุกเรื่อง แต่ลูกแห่งความสว่างกลับเป็นคนที่บางทีเซ่อซ่าเพราะเราตรงไปตรงมาจริงไหมครับ นี่ก็พูดถึงอาชีพของพวกเราก็เหมือนกันอาชีพที่นำความสุขมาให้นั้นไม่ใช่ได้เงินอย่างเดียวแต่เป็นอาชีพที่เราทำด้วยสุจริตใจ และตรงไปตรงมา และถูกกฎหมาย ฉะนั้นการที่จะค้ายาบ้าในหลายหมู่บ้านตอนนี้ พอก็หวังว่าทางรัฐบาลก็คงจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง ที่จะกำจัดไม่ให้มียาบ้าต่อไปในสังคมของเรา พอคิดถึงลูกหลานของเราว่าถ้ามันติดแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นคนอีกแล้วนะครับ จะเป็น ผู้ที่ น่ากลัวนะฮะนอกจากจะขโมยนอกจากจะทำร้ายคนอื่นแล้วเนี่ยบางทีอาจจะฆ่าแม้กระทั่งพ่อแม่ด้วย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราดูให้ดีว่าการเล่ห์เหลี่ยมเล่นเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับสังคมเนี่ย สังคมอาจจะไม่รู้หรือรู้แต่ไม่กล้าฟ้อง แต่กับพระเป็นเจ้านั้น เราจะต้องรับกรรมแน่นอนถ้าหากว่าเราไม่ไม่แก้ไขนะครับ จริงอยู่แม้ว่าสังคมของเรา ก็เป็นสังคมที่มีความบกพร่อง ประชากรของเราก็เป็นคนที่ หลายครั้งก็ เข้าข้างตนเอง หลายครั้งก็ ไม่มีเหตุผลที่จะทำอะไรทั้งนั้นน่ะแต่เราก็ต้อง ต้องรักเขาอย่างที่เขาเป็นอันนี้ต่างหากที่เป็นคำท้าทายสำหรับเราคริสเตียนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์